สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวเสื้อของช่องนี้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวพิเศษนิดนึงก็คือเป็นตัวที่อยู่ใน ใน wish list ที่ผมยังได้ในปีนี้นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้มา พอดีในราคาที่ลดเยอะมากด้วยนะครับลดไม่เคยเห็นลดราคานี้มาก่อน แล้วก็เลยตัดสินใจเอามาเลยนะครับ เป็นตัวไหนไปดูกันนะครับ นี่ครับเสื้อตัวนี้นะครับ เบอร์สิบสองนะครับ สีขาวของ TomBrady นะครับ ก็ในวงการ อ่า เอ็น เอฟ แอล นะครับ ก็เป็นที่โจษจันกันว่าเขานี่แหละจะเป็น GOAT นะครับ คนต่อไปของวงการนะครับ ก็ถ้าถ้า เอ็น บี เอ มีไมเคิลจอร์แดน เอ็น เอฟ แอล ก็มี TomBrady เนี่ยนะฮะก็ เสื้อตัวนี้นะครับ ก็โชคดีมากนะครับ ก็เป็น Elite Jersey ที่ได้มานะครับ ก็คือ Elite Jersey ถ้าเป็นพวกเสื้อบาสก็คือเสื้อ Authentic นะฮะ ก็จะเป็นเกรดที่ใกล้เคียงกับที่นักนักแข่งใช้จริง ๆ นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ผม ได้มาตอนที่มันลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเว็บ NFL Shop นะครับ ก็ ตัดสินใจซื้อปุ๊บหนึ่งอาทิตย์ต่อมา TomBrady ประกาศเลิกเล่นนะครับ พอประกาศเลิกเล่นปุ๊บ เสื้อสีขาวเนี่ยเกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงเกลี้ยง store เลยไม่รู้เขา restock หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ ดูเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนจะมี restock มาไซส์หนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำเพิ่มอีกไหมนะฮะก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ เอ้ยไม่ใช่น่าเสียดายสิต้องเรียกว่า น่ายินดีเหมือนกันที่ซื้อก่อนที่มันจะหมดนะฮะไม่งั้นก็ต้องไปเจอราคา resale ใน eBay ซึ่งสูงอีกนะครับ ก็ก่อนจะ ไปรีวิวเดี๋ยวพูดถึงคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าประวัติเขาเป็นไง TomBrady นะครับเป็นผู้เล่นที่ draft เข้ามาในปี สองพัน นะครับ ก็ draft มาในรอบที่ หก อันดับที่ สามสิบสามครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเรียกได้ว่าเกือบจะ undraft ไปแล้วนะฮะเกือบจะเป็นจะไม่ถูก draft ไปแล้ว ก็ตอนนั้นเขาอยู่จบจากมหาลัยมิชิแกนนะครับ ก็ draft เข้ามาในทีม New England Patriots นะครับ ซึ่ง Patriots สมัยนั้นเนี่ยก็มี quarterback ตัวเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีว่า เล่นไปสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับ ก็บาดเจ็บนะครับ เบรดี้ได้ลงสามนัดแรกแล้วก็ ทำผลงานได้ดีหลังจากนั้นก็ได้ลงตลอดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเขาพาทีม Patriots นะครับคว้าแชมป์ได้ทั้งหมดห้าครั้ง เอ้ยเจ็ดหกครั้งหกครั้งขออภัยหกครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีปัญหากับทีมกับทางสตาฟโค้ชนะครับ อาจจะผิดใจอะไรกันไม่รู้นะครับ ก็ก็เลยย้ายออกมานะครับ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นชุดของ Patriots ก็ได้ว่าเขาก็ได้แชมป์นะครับมาอยู่กับทีมบัคคาเนียที่ผมซื้อมาในวันนี้นะครับ ก็ได้แชมป์อีกหนึ่งครั้งนะครับทำให้การได้แชมป์ของเขาเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ได้แชมป์มากที่สุดในลีกนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ในในมุมมองของการที่เป็น เอ็น เอฟ แอล นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้าที่จะเป็นชื่อ เอ็น เอฟ แอล นะครับ ก็มากกว่าทีมทุกทีมที่เคยได้ครับ ทีมที่เคยได้มากสุดแค่หกครั้งนะครับ แต่ว่าเขาคนเดียวทำไปเจ็ดครั้งนะครับ ได้ได้แหวนเจ็ดวงนะครับ ก็เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ หลังจาก retire แล้วตอนนี้ก็ ก็ยังไม่มีข่าวข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเหมือนจอแดนที่ retire ปีสองปีแล้วกลับมาเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าเขาก็อายุ สี่สิบ กว่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ ก็ไม่น่าจะกลับมาเล่นได้นะครับ ในในวงการอ่าอเมริกันฟุตบอลที่ใช้ใช้การปะทะของร่างกายนะครับ ในส่วนตัวผมผมมองว่าเขากลับมาไม่ได้แล้วแหละอ่า เดี๋ยวผมว่าเราไปดูรายละเอียดเสื้อเลยดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็รายละเอียดเสื้อนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อ Nike Elite Jersey นะครับ ของวงการ เอ็น เอฟ แอล นะครับ ตัวนี้เป็น Elite Jersey Gen สอง นะครับ ก็จะเป็น Gen ที่สองของเสื้อ Elite Jersey ของจาก Nike แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ เริ่มจากที่ตัวป้ายแท็กราคาก่อนดีกว่านะครับ ก็ ก็จะเป็นตัว เอ็น เอฟ แอล on Field นะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็มีตัวโฮโลแกรมนะครับสำหรับสินค้าที่เป็น merchandise ของ เอ็น เอฟ แอล นะครับ แล้วก็ เอ็น เอฟ แอล Player นะครับ นะครับ แล้วก็เป็น Nike Standard Fit นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตัวป้ายราคานะครับ ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมได้มาลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดลงไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวป้ายห้อยนะครับ ที่ห้ที่ห้อยป้ายนะครับ ซึ่งให้เหมือนจะเป็นคลิปลูก้าโนชิครับ ที่ผมบอกว่าถ้าของ Nike แท้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นสีอื่นไม่ใช่ ถ้าเป็นของปลอมจะไม่มีใช่ไหมครับตอนนี้ผมล่าสุดผมเจอของปลอมที่เป็นเสื้อ เอ็น บี เอ ที่เป็น Nike นะครับ ตรงนี้เขาทำเป็นสีดำเลยนะครับฉะนั้นทฤษฎีที่ว่าตัวสายห้อยเป็นสีดำแล้วเป็นของแท้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ ก็คนปลอมเขาก็พัฒนาตามเรานะฮะ ทีนี้ก็ไปดูที่ตัวป้ายบอกไซส์ข้างในคอเสื้อแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์สี่สิบนะครับ จะเป็นเหมือนเป็นผ้ามาเย็บติดไว้ด้านในนะครับ เย็บนะครับ ไม่ใช่การสกรีนนะครับนะครับ เป็นผ้านะครับ ก็ไซส์สี่สิบ on field นะครับ แล้วก็ตัว made in Honduras นะครับ อ่าใช่ made in Honduras นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับป้าย <coughs> ทีนี้มาดูรายละเอียดเสื้อกันนะครับ ก็ตรงกลางก็จะมี เอ็น เอฟ แอล Shield นะครับ ก็จะเป็นทำเป็น finish แบบ metallic นะฮะ แล้วก็จะมีตัว chainmail นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เหนียวมากนะครับ ตัวนี้ดึงไม่ขาดง่ายนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นพวก Elite Jersey กับ Limited Jersey เขาจะใช้แบบนี้กันนะครับ แล้วก็ตรงคอเสื้อจะเป็นสีดำนะครับ เป็นแถบสีดำมานะครับฮะทีนี้เรามาดูที่ อืมแขนเสื้อดีกว่า เอาตัวตัวเลขตรงไหล่นะครับ ถ้าเป็นด้านหน้าจะเห็นแต่เลขสองนะครับ จะจริงเป็นเลขสิบสองนะครับ ก็การเย็บนะครับ ผมชอบการเย็บเสื้อตัวนี้มากนะครับ เย็บเบอร์นะครับ ก็คือมันจะเป็นผ้าสามชิ้นนะครับ ก็คือสีแดง แล้วขอบจะเป็นสีเอ่อสีส้ม แล้วก็สีดำนะครับ แต่ทีนี้การเย็บก็คือเขาจะเย็บเอาเย็บผ้าจากด้านในออกมาข้างนอกครับ ไม่เหมือนเสื้อบาสที่จะเย็บจากข้างนอกเข้าข้างในใช่ไหมครับ ก็คือชิ้นแรกเนี่ยจะเล็กสุดนะครับ แล้วก็เย็บมาชั้นหนึ่งที่เป็นสีสีส้มก่อนนะครับ แล้วก็ตรงชั้นสีดำเนี่ยจะเย็บ ทั้งขอบในกับขอบนอกนะครับเห็นไหม ก็คือตรงนี้แถบหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ ก็ในส่วนของ ข้างๆก็จะมีตัวสัญลักษณ์ Nike นะครับ ซึ่ง Nike นั้นจะเป็นแพดมาเย็บติดนะครับ ไม่ใช่การปัก นะครับ นะครับ เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวแพด สัญลักษณ์ทีมบัคคเนียนะครับ ก็จะเป็นรูปเรือโจรสลัดนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแพดที่เอามาเย็บติดไว้ที่แขนเสื้อเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ฝั่งหนึ่งนะครับ จะเห็นตัวเลขเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็การเย็บจะเป็นเย็บแบบ criss cut เหมือนกันนะครับ ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี ไนกี้สีแดงนะครับ เย็บไว้นะครับ แล้วก็แพดเรือบัคคเนียนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ลองดูราย detail งานกันนะครับ ทีนี้ มาดูตัวเสื้อด้านหน้าบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าใต้ เอ็น เอฟ แอล Shield เนี่ยจะมี การปัก ตัวหนังสือคำว่าบัคเนียนะครับ ชื่อทีมนะครับ เป็นตัวด้วยด้ายสีดำนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลงมานิดนึงก็จะเป็นตัวเลขสิบสองตรงช่วงท้องนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ การเย็บก็เป็น criss cut เหมือนกันที่ตรงกันตรงหน้าอกนะครับ เอ้ตรงตรงหัวไหล่นะฮะก็ข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ ขอบเย็บขึ้นมาก็จะเป็น สีส้ม แล้วก็ในส่วนของสีดำจะเย็บสองแนวนะครับ แนวด้านขอบนอกกับขอบในนะครับ ทั้งหมดนะครับ อ่าเหมือนกันทั้งเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับลองดูได้นะฮะ แล้วก็ผ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสี ผ้าสีขาวนะครับล้วนนะครับ ตรงหน้าอกจะไม่มีการเจาะรูระบายอากาศนะครับแต่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงช่วงท้องนะครับ ตรงกลางเลขสิบสองครับ จะเป็นการเจาะรูนะครับ ระบายอากาศไว้นะครับนะครับ อ่านี้เรามาดูตรงขอบ ขายเสื้อก็จะไม่มีการ split นะครับ ก็จะเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับ เย็บติดกันไป ในส่วนของ jog tag นะครับ jog tag จะเป็นจะทำให้แบบเหมือน sand finish นะฮะ sand ผสมกับ metallic finish นะครับ มีบอกเป็น เอ็น เอฟ แอล Shield นะครับ เอ็น บี เอ Player เอ้ย เอ็น เอฟ แอล Player นะครับ แล้วก็บอกเป็นไซส์สี่สิบนะครับ ไซส์สี่สิบนี่คือไซส์ M นะฮะ แล้วก็ สัญลักษณ์ Nike สีขาวนะครับ อ่า อ่าลืมแจ้งไปก็คือตรงแขนเสื้อนะครับ จะเป็นยางยืดนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางยืดนะครับ ยืดได้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นยางยืด นะครับ ทีนี้ดูข้างหลังกันดีกว่านะครับ นะครับ ข้างหลังนะครับก็ จะเห็นได้ว่า อ่า จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปดูในใกล้ๆกันนะครับ ก็ ตรงคอเสื้อนะก็จะเป็นแถบสีดำต่อเนื่องมาจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นเลขสองที่เหลืออยู่นะครับ ถ้ามองจากด้านหลังนะครับ เลขสองก็เป็นการตัดเย็บเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่ครับ นะตัดเย็บแบบมีการเย็บแบบ criss cut นะครับ ก็ต่อมาตรง nameplate นะครับ จะเป็นผ้าสีขาวแล้วก็ อ่าเย็บตัว หนังสือเป็นคำว่า Brady นะครับ ด้วยตัว ด้ายและตัวอ่าผ้าสีดำนะครับ Brady นะครับ นะครับเอาลงมาจะเป็นเลขสิบสองใหญ่ๆนะครับ ก็ จะใช้สีเดียวกับด้านหน้านะครับ ก็คือเอ่อ ข้างในเป็นสีแดงนะครับ ด้านถัดออกมาจะเป็นสีส้ม แล้วก็ขอบนอกจะเป็นสีดำนะครับ ด้วยการเย็บแบบ criss cut นะครับ เหมือนกันกับข้างหน้านะครับ แล้วแล้วก็ตรงหัวไหล่นะฮะ นะครับ ทีนี้ สิ่งที่จะเหมือนกับ Limited Jersey ก็คือตรงกลางเนี่ย จะเป็นเย็บเส้นเดียวมานะครับ แล้วก็ทำเป็นตัว Y กับหัวนะครับ ออกไปด้านข้างนะครับ นะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ย จะเป็นผ้าไม่มีรูนะครับ ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าพอมาชิ้นล่างนะครับ ก็จะมี การเจาะรู ในการช่วยระบายอากาศ นะครับ ให้ผู้เล่นได้สบายตัวเวลาเล่นนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวแท็กดูแลรักษากันนะครับ ก็ จะเป็นบอกทั่วไปของ Nike นะครับ แล้วก็จะมี ผลิต Holiday สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ มี Inspection Sticker อยู่ด้านหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการ วัดจริงนะครับ ทั้ง หน้าอกกับความยาวเสื้อนะครับ ครับ ในส่วนของการวัดจริงนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับ วัดจากอ่าใต้รักแร้นะครับ ด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ แสงแสงน้อยนิดนึงนะครับ พอดีผม สายหลอดไฟมันอยู่ด้านหลัง ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบจุดสองนิ้ว ตีว่ายี่สิบครับ ง่ายสุดนะครับ ก็ก็ตัวนี้ก็ตรงตามไซส์นะครับ ก็คือถ้าเราวัด กันจริงๆก็คือไซส์สี่สิบนะครับ ก็ วัดด้านหน้าได้ยี่สิบก็คูณสองเป็นสี่สิบนะครับ ก็ตรงไซส์นะครับ ก็จะไม่เหมือนเสื้อ เอ็น บี เอ ที่จะ อ่าสี่สิบสี่ แต่ว่า วัดจริงได้อยู่สี่สิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับทีนี้มาดูในความยาวนะครับ วัดจริงนะครับ โดยวัดจากหัวไหล่นะครับ ตรงแถวคอเสื้อนะครับ ถัดลงมานะครับ ลงมาถึงตรงชายเสื้อนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบอ่า ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดนะครับ ก็ข้างหน้าจะดูสั้นกว่านิดนึง ข้างหลังจะสามสิบนะครับ ก็ตีว่าสามสิบนะครับ ง่ายดีนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปไปดูการใส่จริงนะครับ ครับ ในส่วนการใส่จริงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตรงคอเสื้อเนี่ย ขนาดผมใส่ไซส์ M นะครับ ก็คือคอเสื้อเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเหมือนกับอ่าของจริงที่ผู้เล่นเขาใส่เขาจะมีตัวแพด การกระแทกข้างในนะครับ พอใส่แล้วมันจะยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ ตรงคิดว่าแนะนำถ้าใส่จริงๆก็น่าจะใส่เสื้อเสื้อยืด หรือไม่ก็ hoodie ซ้อนข้างในนะครับ แล้วก็มันจะจะได้ดูดีนิดหนึ่งนะครับ ก็ส่วนแขนก็จะเห็นเป็นมันจะเป็นยางยืดนะครับดูครับนะฮะ ทั้งสองข้างนะครับ นะฮะก็ เหมือนของจริงนะครับ ก็ทีนี้ก็ในส่วนของผ้านะครับ ผ้ามันยืดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองลองดึงดูก็ได้นะครับ เนี่ย ก็เคยเห็นในของของจริงในทีวีที่ที่มีการแข่งขันนะครับดึงยืดมากเลยนะครับ ดึงได้เป็น อ่าเป็นเป็นเป็นศอกนะครับ ยืดได้เป็นศอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวหนังสืออะไรเนี่ยทรงมันจะเป็นทรงตรงนะครับ ไม่ได้เข้ารูปแต่อย่างใดนะครับ ก็เนี่ยครับถ้ายกนี้จะเห็นเลยนะครับว่ามันตรงนะครับเนี่ยครับครับ มันเป็นกระสอบอะครับ <laughs> ก็มันใส่ไม่สวยนะครับ ผมคิดว่าคนที่ซื้อเสื้อ Elite มาเนี่ย ถ้าไม่ได้ซื้อไปเล่นในสนามอเมริกันฟุตบอลจริงอะก็คือซื้อมา อ่าซื้อมาสะสมมากกว่านะครับ เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องใส่สวยหรือเปล่า แต่ถ้าใครจะซื้อมาใส่ก็แนะนำว่า ใส่เสื้อเสื้อยืดหรือไม่ก็พวกเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อ hoodie ข้างในนะครับ ก็จะได้อ่ามันจะได้ดูไม่ไม่เป็นโค้งๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ตรงด้านข้างนะครับ ก็จะใส่แล้วจะเห็นไนกี้กับตัว เรือบัคคเนียนะครับ นะครับ นะครับ ตัวเลขก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเราดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะ ทรงประมาณนี้นะครับ ก็ผมคิดว่า ในการใส่จริงก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เพราะว่าเสื้อไม่ได้มีทรงที่พิเศษอะไร แต่ว่ามันจะเป็นทรงตรงไปเลยเหมือนกระสอบนะครับ แล้วก็ตรงคอเสื้อที่จุดสังเกตก็คือจุดคอเสื้อเนี่ยมันจะกว้างมากนะครับ ก็ถ้าให้ดีก็คือ แนะนำว่าใส่เสื้อซ้อนข้างในนะครับ แต่คิดว่าคงไม่มีใครซื้อเสื้อ Elite Jersey มาใส่เที่ยวนะ น่าจะซื้อมาสะสมกันมากกว่านะครับ ยังไงเดี๋ยวรอต่อไปก็ไปดูการสรุปกันดีกว่านะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็กับการดูรีวิวรายละเอียดเสื้อแล้วก็การใส่จริงบนตัวผมนะครับ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อ Nike Elite Elite Jersey ตัวแรกของผมนะครับ ก็จริงๆ Elite Jersey เนี่ยเขามีของ Nike เขามี gen แรก ซึ่งผมไม่เคยมีนะครับแต่อันนี้เป็น gen ที่สองนะครับ ก็ gen แรกก็จะเป็นคอเสื้อคนละแบบ แล้วก็การจำนวนชิ้นผ้าอะไรจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า gen สองเนี่ยสวยกว่านะครับอ่า ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเบรดี้เล่นดีกว่านะครับ ก็เบรดี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ผม ดูเขามาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ใช่แฟนทีม Patriots หรือว่าทีมบัคคเนียก็เถอะนะครับ เพราะว่า เขาเป็นสไตล์เขาเรียกไงนะ อ่า comeback king นะครับ ก็คือผู้เล่นที่สามารถ พาทีมชนะได้แม้จะถูกเขานำไปเยอะนะครับ ก็อย่างอ่าซูเปอร์โบว์ครั้งหนึ่งที่เขาเจอกับทางทีม Atlanta Falcons นะครับ ตอนนั้นถูกนำไป ยี่สิบ กว่าแต้มนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สุดท้ายกลายเป็นทีมชนะนะครับ ก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาสามารถพาทีมเข้ามาชนะ ทำคะแนนเข้ามาตีตื้นเข้ามาแล้วก็แซงได้ในสุดนะครับ ก็เป็นผู้เล่นประเภทนี้ครับ comeback king ก็คือมันเป็นดูสนุกนะครับ ก็คือ ทีมที่เหมือนจะแพ้จะแพ้อยู่ดี มันชนะได้อย่างอ่าที่มันแบบไม่น่าเชื่อนะครับ มันเลยแบบ เวลาเราดูมันสนุกนะฮะยิ่งตอนที่เขาใกล้ๆจะ ใกล้ๆจะตามทันหรือใกล้จะแซงมันจะลุ้นมากนะก็เป็นผู้เล่นที่เล่นสนุกนะครับ TomBrady เป็นผู้เล่นที่ ผมว่าเขากลายเป็น The GOAT ของวงการ เอ็น เอฟ แอล ไปแล้วล่ะ จากสถิติของเขานะครับ ก็คือสถิติของเขาเนี่ย ผมว่าถ้าแบ่งไปให้คนอีกสักสามคนอ่ะสามคนนั้นเข้า Hall of Fame ได้เลยนะครับ Hall of Fame คืออะไร Hall of Fame ก็คืออ่าหอเกียรติยศของผู้เล่นใน ลีกอเมริกันฟุตบอลนะครับ ก็ที่จะทำให้แบบว่าเหมือนว่าถ้ามีผลงานที่ดีมากเนี่ยเขาจะเอาไปบันทึกไว้ในนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับว่าผู้เล่นที่ retire แล้วเนี่ยก็ทุกคนก็อยากจะเข้า Hall of Fame ทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นถือเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองนะฮะอ่าสำหรับตัวนี้นะครับก็ ผม เพิ่งเห็นล่าสุดเมื่อเช้านะครับ ก็คือมีการ restock สีขาวมาไซส์เดียว ยิงสองไซส์แหละ แต่ว่ามันหมดอย่างรวดเร็วนะครับเหลือไซส์เดียว แล้วเป็นตัวที่มีอ่าตา กัปตัน patch ตรงหน้าอกด้วยโอ้โหเสียดายมากนะครับ และขายราคาเท่ากันกับตัวนี้ด้วย แต่อย่างว่าตอนนี้ผมได้ราคาพิเศษที่มันลดมากลดเยอะกว่าปกติก็ ถ้าซื้อตัวนั้นตอนนี้ก็คือก็ก็แพงกว่าตัวนี้อยู่ดีนะครับ แต่ก็อยากได้ที่มันสมบูรณ์เหมือนแบบมีกัปตัน patch ตรงหน้าอกเหมือนกันนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วสำหรับตัวต่อไปนะครับ ผม คิดว่านะครับ จะพยายามเอาตัว Brady Elite Jersey ที่เป็นตัวสีสีแดงนะครับ ก็ ต้องรอรอดูก่อนว่า จะได้ซื้อตอนไหนนะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะอ่าตอนเอ้ยไม่ใช่ดิตัวต่อไป ตัวต่อไปมีแล้วผมขอโทษ ตัวต่อไปอ่ะผมซื้อมาแล้วเพราะไงตัวนี้นะครับ จะเป็นอ่า TomBrady Game Jersey นะครับ สีเทานะครับ ซึ่งเป็นสี alternate ของทีม Buccaneers นะครับ ก็ ตัวนี้ อ่าซื้อซื้อมาลองดูสีเฉยเพราะผมไม่เคยเห็นเสื้อ Buccaneers ที่เป็นสีนี้มาก่อนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะถ่ายให้ดู แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะทำให้ผมรีวิวเสื้ออ่า Game Jersey Limited Jersey แล้วก็ Elite Jersey ครบทั้งสามแบบนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะเอาสามตัวนี้มาเทียบกันให้ดูว่ามันต่างกันยังไงในในสาม edition ของเสื้อนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับรีวิวคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันได้นะครับ ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ